สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันกับผมนะครับนัทศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับวันนี้นัทจะพาชมรถเข้าใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรถคันนี้เลยนะครับ Mazda สอง นะครับรุ่น หนึ่งจุดสาม High Connect นะครับเป็นตัวรองท็อปเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบ นะครับคันนี้รถสวยพร้อมใช้งานเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับรถมีรับประกันศูนย์นะครับถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับคันนี้รถสวยพร้อมใช้งานนะครับสภาพใหม่นะครับไม่มีริ้วมีรอยนะครับคันนี้ใหม่มากนะครับ สำหรับรถใหม่ป้ายแดงนะครับคันนี้นะครับออกห้างมาที่ หกแสนสองหมื่น บาทนะครับกับราคาพิเศษนะครับวันนี้เราขายเพียง สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าประหยัดเงินจากรถใหม่ไปแล้วถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยนะครับสำหรับโปรโมชั่นของคันนี้นะครับลูกค้าประวัติดีนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับสามารถผ่อนได้สูงสุดถึง แปดสิบสี่ เดือนนะครับออกง่ายไม่ต้องมีคนค้ำนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับซื้อได้ทุกอาชีพไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ รถของเรานะครับมีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับ INSPECTION นะครับ by บริษัทวันดูคานะครับการันตีรถยนต์คันนี้นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับออปชันของเจ้า Mazda สอง นะครับรุ่นรองท็อป หนึ่งจุดสาม High Connect นะครับปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับว่ามีออปชันอะไรมาบ้างนะครับและรถสวยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวตามนั้นไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับรอบๆคันกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูออปชันนะครับคันนี้เป็นรถเข้ามาใหม่นะครับ Mazda สอง นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับเลขไมล์ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ รถคันนี้นะครับยังอยู่ใน warranty ศูนย์ Mazda นะครับ ถึงปี สองพันยี่สิบสาม เลยนะครับลูกค้าซื้อไปนะครับสามารถนำรถเข้าเช็คศูนย์ต่อได้เลยนะครับสภาพใหม่นะครับไมล์น้อยนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะครับ ได้มาสภาพนี้เลยนะครับสวยมากนะครับด้านนอกนะครับ เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ High Connect เกียร์ออโต้นะครับเป็นแบบซีดานนะครับรถเก๋งสี่ประตูนะครับ ภายนอกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับรอบนอกนะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันกันบ้างนะครับว่า Mazda สอง นะครับตัวรองท็อปนะครับมีออปชันอะไรมาบ้างนะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านกระจังหน้านะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ โลโก้ Mazda นะครับแบบโครเมียมนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีนะครับตกแต่งด้วยไฟตัดหมอกนะครับ ชุดครอบไฟตัดหมอกนะครับตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ ส่วนระบบไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะครับแบบ แอล อี ดี เลยนะครับ สภาพเดิมนะครับรถยังไม่เคยทำสีนะครับคันนี้ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับขนาด สิบห้า นิ้วนะครับมาพร้อมสเปคยางนะครับ หนึ่งแปดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับคันนี้สภาพยางยังใช้ได้อีกหลายปีนะครับสภาพแม็กนะครับไม่มีรอยนะครับไม่มีรอยครูดรอยเบียดมานะครับ ถัดมานะครับมาดูตรงกระจกกันบ้างนะครับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับแบบ แอล อี ดี นะครับกระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้าและพับเก็บด้วยไฟฟ้านะครับแบบไฟฟ้าเลยนะครับ มือเปิดด้านนอกนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ ที่เปิดประตูนะครับมือเปิดประตูนะครับฝั่งคนขับนะครับจะมีปุ่มนะครับปลดล็อกล็อกรถนะครับแบบ smart keyless นะครับ สามารถปลดล็อกล็อกรถนะครับโดยไม่ต้องใช้กุญแจได้เลยนะครับ ด้านหลังนะครับล้อนะครับก็จะเป็นระบบเบรกดำนะครับล้อแม็กหลังขวานะครับฝั่งคนขับนะครับสภาพเดิมนะครับ ยางไม่มีฉีกนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ด้านท้ายนะครับฝาท้ายนะครับมาพร้อมนะครับสปอยเลอร์ฝาท้ายนะครับโลโก้ Mazda แบบโครเมียมนะครับ ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับคันนี้ รองท็อปนะครับมีกล้องหลังมาพร้อมนะครับเลนกล้องนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านกันชนหลังนะครับสีเดียวกันกับตัวรถนะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับสี่ตำแหน่งเลยนะครับ กันชนหลังนะครับไม่มีรอยนะครับไม่มีริ้วมีรอยครูดรอยเบียดมานะครับสภาพเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านในตัวรถกันบ้างนะครับ ภายในนะครับด้านแผงประตูนะครับทั้งสี่ด้านนะครับตกแต่งด้วยหนังนะครับเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ เบาะหนังนะครับ สีดำนะครับเดินตะเข็บด้ายสีแดงนะครับสภาพเบาะนะครับด้านหลังนะครับไม่มีรอยนะครับ คงสภาพเดิมนะครับ ใหม่มากนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันต่อนะครับ ออปชันด้านในนะครับเริ่มจากพวงมาลัยนะครับมาพร้อม multifunction นะครับพวงมาลัยหุ้มหนังแท้นะครับสภาพพวงมาลัยนะครับเดิมโรงงานนะครับไม่มีรอยนะครับ ลูกค้านะครับสามารถรับสายวางสายโทรศัพท์นะครับได้ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ ฝั่งขวามือก็จะมี cruise control นะครับตัวควบคุมความเร็วนะครับ ถัดมานะครับด้านเครื่องเล่นนะครับมาพร้อมหน้าจอแบบ touch screen นะครับรองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี ระบบเชื่อมต่อบลูทูธแบบไร้สายนะครับ มาพร้อมกล้องหลังนะครับคันนี้นะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับตกแต่งด้วยหนังนะครับเดินตะเข็บด้ายสีขาวนะครับแอร์แบ็กคู่หน้าสองใบนะครับ ถัดมานะครับระบบแอร์นะครับคันนี้เป็นแอร์ออโต้นะครับ เกียร์อัตโนมัติหัวเกียร์ตกแต่งด้วยหนังนะครับคอนโซลเกียร์นะครับตกแต่งด้วย Kevlar นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวควบคุมเครื่องเล่นนะครับ ลูกค้าสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ ใหม่มากนะครับคันนี้มีคันเดียวนะครับ รีบเลยนะครับ ราคานี้ไม่แพงนะครับ คันนี้นะครับเป็นรองท็อปนะครับ หนึ่งจุดสาม High Connect นะครับกุญแจรีโมทนะครับ มาพร้อมปุ่มกด Start Engine นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ ไมล์แท้ไม่มีกอนะครับ สภาพสวยมากนะครับคันนี้ เบาะด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยนะครับ สภาพเดิมนะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมเบาะนะครับ หนังนะครับจากศูนย์นะครับ แต่งจากศูนย์เลยนะครับ ปกติรุ่นนี้นะครับ หนึ่งจุดสาม High Connect นะครับ ตัวรองท็อปนะครับ จะเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำนะครับ แต่คันนี้นะครับ มีการหุ้มหนังมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานดูแลง่ายนะครับ สนใจคันนี้นะครับ รีบโทรเข้ามาเลยนะครับ ถัดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านห้องเครื่องกันบ้างนะครับ ห้องเครื่องใหม่มากนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะครับ เดิมๆนะครับ หัวน็อตไม่มีถอดนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีถอดนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ปกตินะครับ มีนะครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับ มีปัญหาอะไรนะครับ คันนี้ยังอยู่ในวารันตีศูนย์นะครับ มีศูนย์ดูแลต่อให้นะครับ สภาพใหม่มากนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจรถ Mazda สอง คันนี้นะครับ สามารถนัดดูรถนะครับ หรือมาทดลองขับกับผมนะครับ ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับ ของเราเป็นตลาดรถกลางคืนนะครับ เปิดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือโทรเข้ามาสอบถามนะครับ ได้ที่เบอร์ผมด้านล่างนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อลูกค้าจะได้ไม่พลาดรีวิวรถสวยๆนะครับ ของทางโชว์รูมเรานะครับ และติดตามนัดได้ใน อี พี หน้านะครับ ว่านัดจะนำรถรุ่นไหนมารีวิวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นัดขอตัวลาไปก่อนและพบกับนัดได้ใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ